สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอผ้าซิ่นตีนจกสวยๆคุณลูกค้าขาสีแดงแล้วก็สีม่วงนะคะ วันนี้ค่ะ คุณพี่มารีค่ะอยู่อำเภอนะคะ บางสะพานค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาผืนละ690 บาท ราคาผืนละ690 บาท คุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่มารีนะคะ บอกว่ารับนะคะ สีแดงแล้วก็สีม่วง คุณลูกค้าขาสีแดงแล้วก็สีม่วงรับ 2 ผืนเลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย กับผ้าซิ่นตีนจกค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ลายสายน้ำด้วยนะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ จะเป็นมัดหมี่ลายสายน้ำเพิ่มเติมด้วยเนาะปกตินะคะ ถ้าเป็นผ้าซิ่นตีนจกก็จะเป็นบริเวณตรงช่วงนี้เรียกว่าผ้าซิ่นตีนจกนะคะ ความกว้างตรงนี้อยู่ที่ 7 นิ้วคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาและที่สำคัญนะคะ มีนะคะหลายสีนะ ไม่ใช่มีแต่สีม่วงแล้วก็สีแดงนะ คุณลูกค้าขาแต่วันนี้ค่ะ คุณพี่มารีนะคะ บอกว่ารับนะคะ สีแดงแล้วก็สีม่วงคุณลูกค้าขาสวยนะเนื้อผ้าดีมากเลยคุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะ จากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าซิ่นตีนจกรุ่นนี้คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่นุ่มขออนุญาตนะคะ ให้คุณลูกค้าอัดผ้ากาวเต็มผืนเนาะเพราะว่าเป็นผ้าซิ่นตีนจกคุณลูกค้าคะถ้าเราไม่อัดผ้ากาวนะผ้าน่ะอาจจะไปเกี่ยวอะไรแบบนี้คุณลูกค้าคะอาจจะทำให้แบบเดี๋ยวลายของเราไม่สวยงามคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้สีม่วงค่ะผืนนี้สีม่วงสวยงามมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้ หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ก็ยินดีค่ะ ถ้าตัดเป็นผ้าถุงใช่ไหมตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรง 1,290 บาทค่ะ 1,290 บาท คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้ ถ้าชอบผืนนี้เลือกผืนนี้แล้วสั่งตัดเลยนะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องนะคะสองตะกอคุณลูกค้าขางานผ้าซิ่นตีนจกสวยงามมากๆผืนนี้สีม่วงสวยค่ะผืนนี้สีม่วงคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบผืนนี้ใช่ไหมจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองที่ราคาผืนละ690 บาทคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะนุ่มก็มีนะคะมีผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรี1ผืนด้วยนะคะมูลค่า50 บาทแถมให้ฟรี1ชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะหรือว่านะคะอยากดูอยากชมสีผ้าเพิ่มเติมวันนี้คุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีแดงเหมือนคุณพี่มารีคุณลูกค้าขายินดีค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงค่ะสีแดงสวยสีแดงสวยค่ะไม่ใช่สีแดงแป๊ดแล้วก็ไม่ใช่สีแดงเข้มๆนะคุณลูกค้าขาเป็นสีแดงที่สวยพอดีมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยทางเส้นยืนเป็นสีแดงทางเส้นทอก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกันสำหรับผ้าล็อตนี้เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าซิ่นตีนจกมัดหมี่ลายสายน้ำผืนนี้สีแดงค่ะผืนนี้สีแดงสวยคลาสสิกมากๆคุณลูกค้าขามันเป็นแบบเนาะเป็นผ้าไทยๆใส่แล้วรู้สึกแบบดู soft ดูแบบเนาะสวยงามคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่ลายสายน้ำดูแล้วเย็นตามากๆสบายตาสุดๆเลยกับงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้ค่ะจะตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงในราคา 1,290 บาทคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยอย่าลืมแจ้งรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับรอบเอวสะโพกนะคะความยาวสุดผ้าสูงสุดได้ถึง37นิ้วค่ะความยาวสุดผ้าสูงสุดได้37นิ้วเลยนะคะคุณลูกค้าชอบนะคะผ้าผืนนี้สีแดงนะมัดหมี่คุณลูกค้าขามัดหมี่ลายสายนะเป็นผ้าซิ่นตีนจกสวยงามมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะผืนนี้สีแดงสวยๆเลยให้คุณลูกค้านะคะสั่งตัดได้ตัดเป็นผ้าถุงเหรอตัดเป็นกระโปรงได้เลยใส่เอวเท่าไหร่ ใส่เอวเท่าไหร่คะสะโพกเท่าไหร่นะคะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงความยาวของกระโปรงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเนาะคลิปนี้ EP นี้นะคะนุ่มต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่มารีค่ะอยู่อำเภอบางสะพานนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย 1,380 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าชอบนะคะเหมือนคุณพี่มาลีนะคะก็จะมีสีม่วงแล้วก็สีแดงคุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเรายังมีอีกหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วยนะคะคุณลูกค้านะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยผืนนี้สีน้ำเงินค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินสวยไหมสีน้ำเงินสดๆสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาผืนต่อมาค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำตาลผืนนี้สีน้ำตาลสวยคลาสสิกมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ690 บาทสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ราคาผืนละ690 บาทค่ะถ้าให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงให้ด้วยวันนี้ค่ะ 1,290 บาทคุณลูกค้าคะผืนนี้สีฟ้าค่ะสีฟ้าเข้มๆสีฟ้าน้ำทะเลสวยงามมากๆคุณลูกค้าคะแล้วอีกหนึ่งผืนคุณลูกค้าคะผืนนี้จะเป็นเขียวจะเป็นเขียวใบไม้นะจะเป็นเขียวใบไม้เขียวอ่อนๆนะคุณลูกค้าขาสวยค่ะสดใสมากๆสบายตาสุดๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้สีดำก็สวยผืนนี้สีดำก็สวยค่ะผ้าซิ่นตีนจกมัดหมี่ลายสายน้ำเป็นอะไรที่สวยแล้วก็เนื้อผ้านิ่มมากๆด้วยนะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปแล้วเนาะอัดผ้ากาวเต็มผืนได้เลยคุณลูกค้าขาจากนั้นคุณลูกค้าก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยนะคะจะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงหรือว่าจะตัดเป็นชุดแสกแขนล้ำตัดได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยอันนี้สีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าเข้มๆสวยงามมากๆคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลย คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆผืนแบบนี้แหละค่ะ คุณลูกค้าคะผืนนี้สีเขียว จะเป็นสีเขียวอ่อนๆสีเขียวใบไม้อ่อนๆนะ คุณลูกค้าคะเหมือนสีใบมะขามนะที่แบบว่าเป็นแบบใบมะขามอ่อนอย่างเงี้ยสวยๆแบบนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้านะหรือว่านะคะจะเลือกซื้อนะคะ เป็นสีสดๆค่ะ สีน้ำเงินเป็นสีเข้มที่มีความสดใสสวยงามมากๆเพราะว่านุ่มชอบนะ ถ้าใส่กับเสื้อสีน้ำเงินนี่คือแบบว่าเข้ากันแบบสุดๆเลย คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบเฉดสีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้สีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้ผืนนี้คุณลูกค้าคะคลาสสิกสวยมากนะคะ ถ้าชอบสนใจสีน้ำตาลรับผืนนี้ไปเลยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อ 1 ผืน 690 บาทค่ะ หรือว่าจะรับเป็นเซ็ตโปรโมชั่นดีคะ3ผืนวันนี้คุณลูกค้าคะ1,990 บาท 1,990 บาทจากปกตินะ คุณลูกค้าขาจากปกติ 2,000 กว่าบาทเลยนะ วันนี้ลดพิเศษสุดๆ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมกคนผืนใหญ่จัมโบ้แถมให้ฟรีอีก 1 ชิ้นด้วยคุณลูกค้าขา1,990 บาท คุณลูกค้าเลือกสีผ้าได้เลย ชอบสีไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยชอบสีแดงไหม ถ้าชอบสีแดงนะคะ แจ้งเข้ามาว่ารับนะคะ ผ้าซิ่นตีนจกนะคะ สีแดงสีม่วงสีน้ำตาลเปลือกไม้3ผืนเลยคุณลูกค้าคะ3ผืน 1,990 บาท 3ผืน 1,990 บาท หรือว่าชอบสีม่วงสีม่วงสวยไหมคะ คุณลูกค้าจ๋าชอบสนใจติดต่อเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ EP นี้นุ่มต้องขอขอบพระคุณคุณพี่มาลีนะ อยู่อำเภอบางสะพานค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณลูกค้าคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้รับสีแดงแล้วก็สีม่วง 2 ผืน 1,380 บาทนะคะ คุณลูกค้ากดติดตามกด Subscribe เรียบร้อยแล้วเนาะจัดส่งฟรีค่ะ ค่าจัดส่งไม่มีนะ จัดส่งฟรีนะคะ คุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ มีของขวัญของฝากนะคะ เยอะแยะมากมายมอบให้ด้วยนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปขอบคุณค่ะ